นี่ผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ก็อยู่ที่บ้านบางบ่อ มันร้อนนิดนึงครับพี่แจ๊คที่ก็ใส่กระโจมอกตลอดมันร้อน ผมเองก็ไม่ใส่เสื้อนะ มันใส่ไม่ได้ครับบางบ่อมันร้อน คลิปนี้จะให้ดูวิธีการ หมูทางการทำหมูต้มฟักพี่พี่แจ๊คเรียกว่าอะไร
หมูต้มฟัก
หมูต้มฟักแบบสูตรบางบ่อครับ ก็ตอนที่เราต้มน้ำให้เดือดเนี่ย ก็เนี่ยผมต้มน้ำไว้นะ พี่แจ๊คต้มไม่ใช่ผม แล้วก็เราก็ไปเด็ดฟักมาจากหลังบ้านนะ
ฟักที่ถ่าย
ฟักเนี่ยเป็นฟักฟักเขียวเนาะ
อืม ฟักเขียว
ก็ ไม่การเอาฟักที่มาต้มหมูเนี่ยไม่ต้องแก่ไม่ต้องอ่อนกำลังดี อันนี้ถือว่าแก่ไปหรืออ่อนไป กำลังดีเลย
กำลังดีเพราะว่าต้องการกินนิ่ม
หมูไปแช่น้ำไว้นะหลังจากนี้ที่เราใส่ช่องฟิตแล้วนี่ก็ฟักที่เราเตรียมไว้นะครับ จริงๆแล้ว เขาใช้วิธีพี่แจ๊คใช้วิธีการหั่นออกมาก่อน แล้วก็เอาเม็ดออกเสร็จแล้วก็มา ปอกเปลือกที่หลัง บางคนก็ปอกเปลือกก่อนอาจจะยากแล้วแต่ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่หมูลงไป หมูสามชั้น
อืมซีอิ๊วขาว
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอย หมูนี่ใส่บางกี่ขีดนี่
ก็ดูประมาณพอประมาณ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องปิดเสื้อร้อนจะตาย
ไม่เป็นไร ธรรมชาติ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าใส่
ด่ากันยิ่งกว่านี้อีก ทำอยู่จ้ะกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่จ้ะ เจ้า นี่แต่น้ำปลา น้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยยังไงต่อกระเทียมเจียวไม่ได้ใส่เลย
ใส่ทีหลัง
แล้วก็ฟักอ่ะ
ผักย่างให้เดือดก่อน
อ๋อผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับว่าฟักเนี่ยถ้าเกิดเอามา ต้มหมูสามชั้นจะต้องหั่นชิ้นเล็กๆแต่ถ้าเกิดไปต้มกับกระดูกชิ้นใหญ่ๆเนี่ยให้หั่นฟักชิ้นใหญ่เลยครับให้มัน balance กันไม่ใช่แบบหมูชิ้นใหญ่ฟักชิ้นนิดนึงดูไม่น่ากิน หรือ หมูสามชั้นชิ้นนิดนึงหั่นฟักชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้นะนี่พี่แจ๊ดบอกมา แล้วก็ <coughs> ช่วงที่เราต้มก็จะมีฟองออกมาอย่างนี้
อ๋อพี่ช้อนฟองทิ้งไป
ตอนฟองทิ้งไปนะครับ
โทรมาแล้ว
พริกไทย
เขาถึงคิวบอกเขียนแล้วใช่ไหม
พริกไทยใส่ลงไป
เออถึงคิวหมอบเย็น
เขาหมดแล้วนี่นะ
ต้มหมูนะครับ
ยังยัง
ช้อนฟองออก ตอนตอนช้อนฟองเนี่ย เราช้อนเพราะว่า มี
เลือดหมูอะไรหมูตกค้าง
เลือดหมูอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันไม่น่ากินนะก็
ตกค้างอยู่จะทำให้น้ำแกงขุ่น
เนี่ยช้อนฟองเนี่ยใกล้สุกแล้วครับ ที่ปรุงตำเตรียมตัวตำพริกไทยตำพริกไทยแล้วก็กระเทียมเนี่ยปอกเรียบร้อยแล้ว ตำพริกไทย แล้วก็ไปใส่ พริกไทยเรียบร้อย จะได้กินแล้วครับรอแป๊บหนึ่ง
บอกก็เสร็จไปแล้ว เร็วไหม เดี๋ยวแจ๊สทำเร็วนะ
เร็วนี่กำลังจะใส่อะไรแล้วใส่ฟักแล้ว
เดี๋ยวแจ๊สทำเร็ว ให้ขึ้นมาไม่เอา แจ๊สทำเร็วครับ
นี่ฟัก ลูกหนึ่งที่ไปเด็ดมาเมื่อกี้เนี่ย หอมนี่นี่ ฟักนี้สุกง่ายเนาะ
อืม ง่าย
อืม เรียบร้อย พอเดือดก็เสร็จเลยป่ะ
ใช่
แล้วไอ้กระเทียมใส่ตอนไหน
เดี๋ยวกำลังจะใส่
นี่ใส่อะไรพี่ซีอิ๊วอะไร
คือว่า
ซีอิ๊วดำ
ไม่เออสีสันมันจะไม่ดูไม่สวยก็ซีอิ๊วดำเติมไปให้มันเป็นสีสันนิดๆน้ำ
มันจะสีดำๆนะ
เออจะได้สีออกน้ำตาลนัวนัวเนี่ยเห็นไหม
อ
นี่เห็นืไหมสีสัน
ม
โอไหม
โอเคแล้ว
เออ ทีนี้ก็เหลือเตรียมใส่
ก็ ลำดับเหตุการณ์ก็คือเก็บฟักมาหั่น ต้มหมู ต้มน้ำให้เดือดใส่หมูสามชั้นลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลา นะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับพอเสร็จจากนี้ปุ๊บ ให้ใส่กระเทียมเจียวลงไป ข้อสำคัญนะครับกระเทียมเจียวเนี่ยอย่าใส่ก่อนนะครับเพราะถ้าท่านใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อนก่อนก่อนที่น้ำจะเดือดหมูจะเดือดเนี่ยพอมันมีฟองแล้วช้อนฟองฟองทิ้งไปกระเทียมก็หายไปอีก เราก็เสียดายกระเทียมจะช้อนก็ต้องมาเลือกไม่ต้องครับใส่ทีหลังตอนจบ แล้วสูตรของแม่สูตรของแม่ผมนะที่บางบ่อเนี่ยเขายกลงเลยนะครับ ยกลงตักออกมาเลยใส่ถ้วยเลยแล้วกระเทียมเจียวเจียวใส่ไปข้างบนให้ดังชา เนี่ยก็จะเรียบร้อยอันนี้ก็ นี่ถือว่าสุกยังยังเนาะรออีกหน่อย เรียบร้อยครับ รอประมาณสัก ห้านาที ห้านาทีนี่ หมูก็หมูก็สุกอยู่แล้วฟักก็สุกได้ที่แล้วไม่ต้องชิมดูก็รู้ครับเพราะเราหั่นชิ้นเล็กสุกง่ายแล้วฟักไม่ได้จะฟักแก่ กระเทียมเจียวเนี่ยให้ใส่ตอนจบนะครับ นี่ครับตอนนี้ยก ยกหม้อลงมา ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็เจียวกระเทียม เนี่ยถ้าเป็นกระเทียมใหญ่ๆเนี่ยเราหั่นเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วดูพี่แจ๊คทำต้องใส่น้ำมันเยอะนิดนึงครับ การเจียวกระเทียมเนี่ยให้น้ำมันมันเยอะแล้วก็
เยี่ยมจะได้กรอบ
กระเทียมได้กรอบหอมไม่นั้นจะไม่อร่อยเพราะว่า ไม่ขี้เหนียวน้ำมันใส่น้ำมันลงไป
แต่เรามัน
ออกทีหลัง
แต่ว่าไม่ใช่ตักน้ำมันใส่ไปในในหม้อนี้หมดนะครับมันมันเกิน เอาเฉพาะกระเทียมใส่ลงไปน้ำมันนิดๆเลยนะ ก็ช่วงนี้รอครับ อาหารวันนี้ของ MrHotsia นะครับ นี่ครับผัดบวบปลาทอดเดี๋ยวยกไปกินนัดหน้าบ้านกับแม่แล้วถ่ายคลิปให้ดูด้วย
ต้มฟักสมุน
ต้มฟัก
หมู
กับหมูแล้วก็น้ำพริกกะปิ
พริกกะปิชะอมทอด
ชะอมทอดไข่เจียวป่ะชม
ไข่จม
อ่าเดี๋ยวดูทุกอย่างนะครับตอนนี้ถ่ายคลิปที่บ้านตัวเองซะ อาหารแบบ ภาคกลางอาหารของบางบ่อบ้านผมนะครับจริงๆแต่ละที่เนี่ยพี่แจ๊ไม่กลับไปนี่เหรอไม่ไม่เหรอ
ไม่ไม่หรอก
เออ
รู้
ไม่ละมั้ง
ไม่ ไฟกลาง
บางคนก็ ไอ้นั่นขับเยอะเกินไปนะ ใช้ไฟขนาดไหนอะ ไฟอ่อนๆขนาดนี้เอง เออฉันอยากกินนี่นะต้มอะไรที่ใส่สับปะรดนะพี่แจ๊
อ๋อสมูสมชั้นต้มสับปะรด
ทำเหมือนกันไหม
เหมือนกันทุกอย่าง
ต่างกันยังไง
กับต่างกันก็คือสับปะรดไอ้สับปะรดใส่น้ำตาลไอ้นี่ไม่ใส่
เหรอ
อืม
โอ้ฉันชอบกินนะหมูสามชั้นสับปะรดนะอร่อยนะ
เย็นนี้
เอ๊ะไม่ค่อยเห็นใครทำนะ
บ้านเราเนี่ยทำบ่อย
บ้านอื่นเนี่ย ไปซื้อเขาไม่ค่อยมีมีไหมตลาดนัดตลาดนั้น
ไม่ไม่ไม่มีขาย
เหรอ เสร็จแล้วครับกระเทียมหอมแล้วอืมหอมเหลืองก็ปิดแก๊สแล้วก็รอให้น้ำมันมันเดือดนิดไปหน่อย ช้อนกระเทียมมาใส่มันจะสู้ๆครับดูครับ นะ
นี่ถ้าน้ำมันใส่มันก็จะมัน ไม่เอาใส่ เอาน้ำมันใส่ก็มันจะดัง
สู้เกินไป
ไปดูนะ
มันใส่นี่ถ้ามันใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้
นี่ อ่ะ
มันนิดๆเนี่ยให้มันแบบได้ที่เรียบร้อยครับจบหนึ่งอย่าง
โอเค มาดูน้ำพริก